สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มีรถใหม่มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถ ห้าที่นั่งนะคะเป็นรถแบรนด์หลักนะคะแล้วก็ได้ปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้มิ้นมีเจ้าตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เป็นตัว Gr Sport ตัวท็อปสุดของรุ่นเลย โฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะลูกค้าคันนี้เป็นตัว Minor Change ให้เรียบร้อยสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจอยู่นะคะลูกค้าต้องรีบเลยนะคะเลขไมล์ประมาณ หกหมื่น กว่าโลนะคะ ได้รถตัวท็อป ไมล์น้อย คันนี้นะคะราคายังไม่ออกนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามา แต่ถ้าใครสนใจอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้ ทักแชทหรือโทรหามินได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าออกห้างป้ายแดงประมาณล้านสองนะคะ เดี๋ยวราคาเพชรยนต์เสนออีกทีนะคะ มินแจ้งนะคะในแชทในใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ คันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันยี่สิบสาม อย่างที่มินแจ้งนะคะ ที่สำคัญได้เป็นตัวไฮบริดด้วยไฟหน้านะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟ Full แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะคะ Light Guiding มีมาให้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ตัวรถด้านหน้านะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้มีไฟเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์นะคะ ด้านหน้านะคะ ดีไซน์กระจังด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนโฉมนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆ ออปชั่นดีคันนี้ไว้ใช้นะคะลูกค้า อีกที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่ถือได้ว่า สมรรถนะในการใช้งานหรือการขับขี่ดีมากนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยเป็นตัวไฮบริดนะคะ อัตราความประหยัดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของบอดี้โครงสร้างของตัวรถ สภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเบก้านะคะ ที่ดูเงาดูสะท้อนออกมานี่คือสวยเลยสำหรับใครที่ชอบความ dark ชอบความเข้มนะคะ ต้องคันนี้ล้อแม็กเป็นสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้ายางเป็นยางปีใหม่นะคะ ที่สำคัญยางได้เป็นดันลอปด้วยนะคะ สวยมากนะคะล้อแม็กสวย ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ของตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นแบบเหมือนลักษณะเป็นอ่า ด้านล่างเนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตนะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนของตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับราวหลังคานะคะครีบฉลามแบบ shark fin ด้านบนนะคะ ที่สำคัญในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะมีในส่วนของชุดแต่งที่มากับตัวรถเลยนะคะเป็นชุดแต่งของตัว จี อาร์ นั่นเองนะคะกันชนด้านท้ายเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟถอยด้านหลังนะคะ ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะคันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ารอปรับสภาพนะคะ คุณลูกค้าเพราะฉะนั้นต้องรอนิดหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นตัวไฮบริดนะคะโฉมปี สองพั พันยี่สิบสาม ทะเบียนนี้เลยถ้าใครสนใจอยากได้หรือคุยรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมลูกค้าสามารถทักได้นะคะดูรายละเอียดตัวรถนะคะแล้วก็สามารถที่จะนัดหมายเข้ามาชมรถได้นะคะจอดให้บริการอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะสำหรับลูกค้าที่ อยากได้รถสวยๆคุณภาพดีๆแบบนี้ไว้ใช้นะคะในส่วนของตัวรถโครงสร้างรถคือถือว่าดีนะคะลูกค้าไม่มีรอยกระแทกรอยแตกของตัวรถมานะคะตัวนี้นี่คือ สภาพรถแรกเข้าถือว่าค่อนข้างที่จะ ใหม่เลยนะคะกลิ่นความใหม่อะไรยังอยู่ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาชมด้านในอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตัวภายในรถนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ก็มิ้นถ่ายในตอนเย็นนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่ามืดนิดหนึ่งนะคะแต่ในส่วนของ ออปชั่นหรือรายละเอียดของตัวรถนะคะลูกค้า งดงามนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมนะคะ นี่ ภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟ Ambient Light นะคะทางด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถนะตัวนี้นี่คือจะสะดวกสบายเวลาอยู่กลางคืนนี่ลูกค้าไฟ Ambient Light นะคะเห็นหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ปรับระดับนะคะของตัวกระจกด้านข้างนะคะภายในพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอกลางกล้องถอยหลังมีมานะคะแล้วก็ในส่วนของนี่ไฟ Ambient Light ด้านข้างนะคะเบาะหนังสีดำนะคะที่สำคัญคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะปรับได้แปดทิศทางนี่ด้านบนมาพร้อมกับหลังคานะคะสลูปมีมาให้นี่นะคะออปชั่นจัดมาให้เต็มเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะระบบ T-Connect ของ Toyota มีมาครบเลยนะคะสนใจดูข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมลูกค้าทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าใครมาก่อนนะคะ ได้ก่อนนะคะรถปียี่สิบสามนะคะไมล์น้อยมากนะคะลูกค้าล้อมงล้อแม็กนี่คือสภาพสวยเลยไม่มีรอยขูดรอยเบียดนะคะลูกค้าทุกมุมเลยนี่คือถือได้ว่าได้รถสภาพรถใหม่เลยนะคะราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าถ้าราคาที่ออกนี่คือประมาณนี้น่าจะอยู่ไม่เกินล้านนะคะลูกค้าได้อยู่ประมาณ แปดแสน กว่านะใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากดู รูปรถหรือรายละเอียดคันนี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อตามเบอร์ที่มินให้ไว้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะมินลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่ามินพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามาสำหรับนี้เจอกันสวัสดีค่ะ